พุทธคุณแรง บทสวดมนต์ตอนเช้า เรียกโชคลาภ การสวดมนต์ตอนเช้า เป็นการตั้งจิตให้มั่น เริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังบวก และเสริมพุทธคุณให้เกิดผลในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะบทสวดที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ จะช่วยเปิดทางแห่งบุญ ทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และเป็นการฝึกจิตให้มั่นคง เมื่อจิตมั่นคง ก็สามารถดึงดูดพลังงานดี โชคลาภ และสิ่งดีๆเข้ามาได้ง่าย เพราะจิตคือศูนย์รวมของพลังงาน การตั้งจิตอธิษฐานหลังสวดมนต์ เปรียบเสมือนการส่งคลื่นความปรารถนาออกไป ซึ่งหากเป็นไปในทางกุศล ก็ย่อมได้รับผลกลับมาในทางที่ดี บทสวดมนต์ตอนเช้าที่เลือกใช้เพื่อเรียกโชคลาภ มักเป็นบทที่เกี่ยวข้องกับการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย หรือบทที่มีพลังคำศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของสายกรรมฐาน และพระเกจิผู้เรืองวิชา เช่นบทอิติปิโส คาถาชินบัญชร หรือคาถาเงินล้าน การสวดในช่วงเช้า ถือเป็นเวลาที่จิตใจยังไม่ถูกรบกวนจากสิ่งภายนอก สมองปลอดโปร่ง และสามารถตั้งจิตได้ง่าย จึงเหมาะแก่การตั้งสมาธิและอธิษฐานจิตเพื่อเสริมพลังชีวิต โชคลาภในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่เงินทอง แต่รวมถึงโอกาสที่ดี ผู้คนที่เกื้อหนุน เหตุการณ์ที่ราบรื่น ซึ่งเกิดจากการสั่งสมบุญและจิตที่เปิดรับพลังบวกอย่างต่อเนื่อง การสวดมนต์เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยเชื่อมโยงจิตกับพลังเหล่านี้ ถ้าสวดเป็นประจำ จิตจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ใจเย็นลง คิดรอบคอบขึ้น เห็นทางออกในเรื่องต่างๆได้ง่ายขึ้น และส่งผลให้การกระทำก่อให้เกิดผลที่ดี ซึ่งนั่นคือพื้นฐานของคำว่าเรียกโชคลาภในทางพุทธศาสนา การสวดมนต์ตอนเช้ายังเป็นการฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบัน เพราะในขณะที่ออกเสียงแต่ละคำ ใจต้องจดจ่ออยู่กับถ้อยคำแห่งธรรม ไม่วอกแวกไปคิดเรื่องอื่น การฝึกเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ จะทำให้สมองสร้างรูปแบบการคิดใหม่ คือคิดอย่างมีสติ และรู้เท่าทันอารมณ์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา ในอีกมุมหนึ่ง เสียงสวดมนต์ก็มีความสั่นสะเทือนในแบบที่ส่งผลต่อพลังงานรอบตัว หลายตำราอธิบายว่า เสียงที่เปล่งออกมาจากบทสวดแบบโบราณเช่นภาษาบาลี มีคลื่นความถี่ที่สามารถกระตุ้นพลังงานดีในตัวผู้สวดเอง และในสถานที่ที่สวด จึงไม่น่าแปลกใจที่วัดหรือสำนักสงฆ์จะมีบรรยากาศสงบเย็น แม้ไม่ได้จัดแต่งสิ่งแวดล้อมมากนัก การสวดมนต์ยังเชื่อมโยงกับหลักแห่งศรัทธา ซึ่งเป็นแรงขับสำคัญในการใช้ชีวิต คนที่มีศรัทธาในสิ่งที่ดี มักไม่หมดหวังง่าย ไม่ท้อแท้กับอุปสรรค เมื่อใจไม่ท้อ โอกาสจึงมักจะมาถึงไม่ช้าก็เร็ว เพราะใจที่แน่วแน่จะทำให้เรา เห็นทางออกที่คนอื่นอาจมองข้าม นี่คืออีกหนึ่งความหมายของการเรียกโชคลาภผ่านบทสวด อีกหนึ่งสิ่งที่มักเกิดขึ้นหลังการสวดมนต์ต่อเนื่อง คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ดี เพราะเมื่อใจสงบ การตัดสินใจก็ดีขึ้น คำพูดระมัดระวังขึ้น การกระทำมีเมตตา สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุแห่งผลดี และเป็นเสน่ห์ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งก็คือรูปแบบหนึ่งของโชคลาภที่เป็นรูปธรรม สิ่งที่สำคัญไม่แพ้บทสวด คือการมีเจตนาอันบริสุทธิ์ขณะสวด เพราะบทสวดเป็นเพียงเครื่องมือ แต่พลังแท้จริงอยู่ที่จิต จิตที่หวังให้ผู้อื่นดีไปด้วย จิตที่อุทิศบุญให้สรรพสัตว์ จิตที่ไม่เบียดเบียน จะส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลกว่าจิตที่หวังเพียงสิ่งตอบแทนเฉพาะตน หากทำควบคู่ไปกับการรักษาศีลและเจริญภาวนา พลังแห่งโชคลาภจะยิ่งชัดเจน เพราะโชคที่ยั่งยืนย่อมไม่ใช่สิ่งที่มาเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่คือความมั่นคงทั้งภายในและภายนอก ความสามารถในการสร้างโอกาสด้วยตัวเอง ความมั่นใจที่เกิดจากจิตที่มั่นคง และมีศรัทธาไม่หวั่นไหวต่อโลก เมื่อเราพูดถึงพุทธคุณแรงในเชิงปฏิบัติ แรงนั้นไม่ใช่เพียงอำนาจลึกลับจากภายนอก แต่หมายถึงพลังจากคุณธรรมของพระพุทธเจ้า ที่เมื่อเราน้อมรับด้วยความเลื่อมใส จะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในใจอย่างลึกซึ้ง พลังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ แต่เกิดจากการที่จิตเราเปิดรับ และพร้อมจะดำเนินรอยตามท่านผ่านการสวด การภาวนา และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตจริง บทสวดที่เกี่ยวกับพุทธคุณจึงไม่ได้เป็นเพียงการกล่าวซ้ำอย่างไร้แก่นสาร แต่มันคือการฝึกให้จิตค่อยๆกลายเป็นผู้ที่มีศีล มีสมาธิ และมีปัญญาในระดับที่สูงขึ้น ทุกครั้งที่เราสวดว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธ เรากำลังสื่อถึงการละกิเลส การรู้แจ้งโดยชอบ และการดำรงอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ ซึ่งถ้าจิตรับรู้และกลั่นกรองอย่างแท้จริง คำสวดเหล่านี้จะทำงานกับจิตอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง ในการฝึกตนผ่านบทสวด จิตที่เริ่มต้นจากความวุ่นวาย จะค่อยๆกลับมาอยู่กับลมหายใจ และขยับเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าสติรู้ตัว พอเกิดสติบ่อยเข้า เราจะเริ่มเห็นว่าบางปัญหาไม่ต้องแก้ด้วยความเร่งรีบ แต่แก้ด้วยความเข้าใจ และในความเข้าใจนั้นเอง โชคลาภในรูปแบบของทางออก คำแนะนำที่เหมาะสม หรื คนที่พร้อมช่วยเหลือจะค่อยๆเข้ามาโดยไม่ต้องดิ้นรน สิ่งที่มักเกิดหลังการสวดมนต์ต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเช้า คือจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยยะ คนที่เคยเหนื่อยหน่าย กลับมีพลังทำงาน คนที่เคยคิดลบ เริ่มมองโลกในแง่ดี เมื่อภายในเปลี่ยน สภาพแวดล้อมรอบตัวย่อมเปลี่ยนตาม เหตุการณ์ร้ายกลายเป็นเบา สิ่งที่รอคอยก็มักมาถึงในเวลาที่เหมาะสม โดยไม่ต้องไปบังคับมัน การสวดมนต์จึงไม่ใช่เพียงการขอ แต่คือการปรับ การปรับพลังภายในให้เท่าทันพลังของโลกภายนอก เพราะโชคและลาภในชีวิตบางครั้งก็เดินมาหาเรา แต่ถ้าใจยังปิด ยังหวาดกลัว ยังลังเล เราก็อาจมองไม่เห็น หรือปล่อยมันผ่านไปอย่างน่าเสียดาย และเมื่อสวดจนเป็นวินัย กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต จิตจะเริ่มจดจำอารมณ์สงบที่เกิดขึ้นหลังบทสวด ร่างกายก็จะรับรู้ว่านั่นคือช่วงเวลาแห่งการพักใจ เป็นเหมือนการรีเซ็ตจิตให้สะอาดทุกเช้า เพื่อพร้อมรับมือกับโลกภายนอกอย่างมีภูมิคุ้มกัน มีแรงใจในการเผชิญสิ่งที่ไม่แน่นอน หนึ่งในสิ่งที่หลายคนมองข้ามเกี่ยวกับการสวดมนต์ตอนเช้า คือความสัมพันธ์ระหว่าง จังหวะชีวิต กับจังหวะจิต เวลาที่โลกยังเงียบ แสงยังอ่อน คือช่วงที่ธรรมชาติกำลังเข้าสู่สมดุล หากเราเริ่มต้นวันด้วยบทสวดที่มีเนื้อหาดี มีคำที่เปล่งออกมาด้วยศรัทธา จิตเราก็จะประสานกับจังหวะนั้น เหมือนคลื่นวิทยุที่หมุนหาความถี่ที่ชัดที่สุด เมื่อจิตประสานกับความสงบของธรรมชาติ ปัญญาที่ซ่อนอยู่ภายในก็จะเริ่มปรากฏ พลังของบทสวดยังเชื่อมโยงกับการฝึกวินัย เพราะการที่เราตื่นเช้ามาสวดทุกวัน แม้ในวันที่เหนื่อย หรือวันที่ไม่อยากทำ มันคือการปลูกฝังความเพียรแบบเงียบๆ วินัยนี้จะค่อยๆแทรกซึมไปในเรื่องอื่นของชีวิต เช่นการทำงานที่รอบคอบ การจัดการเวลาอย่างมีสติ หรือการไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานของโชคลาภที่ไม่ขึ้นกับดวง อีกประเด็นที่น่าสนใจ คือบทสวดมนต์ช่วยชะล้างความรู้สึกค้างคาใจจากวันก่อนหน้า หลายครั้งที่เราตื่นมาพร้อมความกังวล ความไม่สบายใจ หรือเศษอารมณ์จากเมื่อวาน การสวดมนต์เปรียบเหมือนการอาบน้ำใจ ล้างสิ่งที่ติดค้างออกไปก่อนเริ่มวันใหม่ ทำให้ใจเบา และพร้อมรับสิ่งใหม่ โดยไม่แบกอดีตมาทับถมในเชิงพลังงาน มีแนวคิดหนึ่งกล่าวว่า จิตมนุษย์เปรียบเหมือนแม่เหล็ก และบทสวดคือการปรับขั้วแม่เหล็กนั้นให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูด หากเราสวดมนต์ด้วยจิตสงบ ตั้งมั่นในความดี เราจะดึงดูดสิ่งที่มีพลังงานคล้ายกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคน โอกาส หรือข่าวดี ดังนั้นบทสวดจึงไม่ใช่เพียงเสียง แต่คือกระบวนการปรับพลังงานทั้งระบบจิตกาย การสวดมนต์ยังเปิดพื้นที่ให้เราได้ อยู่กับตัวเอง โดยไม่มีสิ่งรบกวน ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในโลกปัจจุบัน การที่เรามีเวลาเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีในเช้าแต่ละวันเพื่อฟังเสียงของตนเอง ตั้งคำถามในใจว่า เรากำลังใช้ชีวิตเพื่ออะไร เราต้องการสิ่งใดจริงๆ นี่คือการรีเซ็ตเป้าหมายชีวิตอย่างต่อเนื่อง และนั่นย่อมทำให้โชคลาภที่เข้ามามีความหมาย และถูกใช้ไปอย่างมีคุณค่า และเมื่อเราสวดด้วยความสม่ำเสมอ เราจะพบว่าจิตสามารถเข้าสู่ภาวะ นิ่งแน่น ได้เร็วขึ้น นี่คือสัญญาณว่าเราเริ่มหลอมรวมบทสวดเข้ากับวิถีชีวิตจริง ไม่ต้องท่องเพราะจำ แต่เพราะรู้ซึ้งถึงความหมาย ไม่ต้องตั้งใจสงบ เพราะจิตเริ่มเป็นมิตรกับความเงียบโดยธรรมชาติ บทสวดมนต์ตอนเช้า แม้ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาของบางคน แต่แท้จริงแล้วมันคือ การตั้งหลักฐานพลังงาน ให้กับวันนั้นทั้งวัน เหมือนการวางเสาเข็มให้กับอาคาร หากเสาเข็มมั่นคง อาคารจะยืนหยัดรับแรงสั่นเทือนสั่นเทือนได้ จิตก็เช่นกัน หากเราวางรากจิตด้วยถ้อยคำแห่งธรรม จิตจะนิ่งพอที่จะไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องเล็กเรื่องน้อย หรือแม้แต่เรื่องใหญ่ก็จะไม่กลายเป็นเรื่องหนัก การสวดมนต์ไม่ใช่เพียงเพื่อสงบใจ แต่มันยังเปิดประตูของภาวะการตื่นรู้ หรือสิ่งที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ซึ่งคือการใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง ขณะที่สวด ถ้าเราฟังเสียงตนเอง ตามความหมายย่อของคำ เราจะเริ่มเข้าใจว่าบทสวดแต่ละบทไม่ได้พูดถึงโลกภายนอก แต่มันชี้กลับเข้าหาตัวเราเองทั้งหมด ว่าควรละอะไร ควรทำอะไร ควรฝึกอะไร พลังของโชคลาภที่แท้จริง บางครั้งไม่ได้มาจากภายนอกเลย แต่มาจากการเปลี่ยนมุมมองภายใน คนที่เคยคิดว่าตนเองไม่มีโอกาส พอจิตเริ่มสงบ เริ่มเห็นค่าของตัวเอง ก็จะเริ่มกล้าที่จะคว้าโอกาสนั้นเมื่อมันผ่านมา นี่คือการเรียกโชคแบบไม่พึ่งดวง แต่ใช้ปัญญา เรียก ซึ่งบทสวดเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ปัญญานั้นค่อยๆก่อตัวขึ้นมาอย่างมั่นคง บางคนอาจเคยสวดแบบท่องจำ เร่งให้จบ หรือทำไปแบบไม่เข้าใจ แต่เมื่อเปลี่ยนจากท่องให้ครบ มาเป็น อยู่ให้ลึก คืออยู่กับคำทุกคำให้ลึกลงในใจ บทสวดเดิมๆจะเปลี่ยนรสชาติไปทันที คล้ายบทเพลงที่เมื่อฟังด้วยหัวใจ แม้ฟังซ้ำก็ไม่เคยน่าเบื่อ ตรงกันข้าม ยิ่งฟังยิ่งพบสิ่งใหม่ ยิ่งสวดยิ่งเห็นตัวเอง อีกจุดที่มักถูกมองข้าม คือพลังแห่งการตั้งเจตนา ก่อนและหลังสวด หากเราตั้งใจจะสวดเพื่อเปิดทางชีวิต เพื่อขออโหสิกรรม เพื่อขอให้จิตไม่แบกอดีต หรือเพื่อให้พร้อมรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะมา เจตนาเหล่านี้จะกลายเป็นแรงส่งที่ทรงพลัง เปรียบเหมือนลูกศรที่ยิงออกไปด้วยเป้าและแรงที่ชัดเจน จิตที่ตั้งเจตนาแล้วจะไม่ล่องลอย และจักรวาลย่อมตอบสนองต่อจิตที่แน่วแน่นั้น เร็วกว่าจิตที่ลังเล สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่ง คือความเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากสิ่งเล็ก เช่นอยู่ดีๆมีคนพูดประโยคที่เราเคยอธิษฐานไว้ หรือเจอเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนส่งสัญญาณบางอย่างจากฟ้า สิ่งเหล่านี้มักเกิดกับผู้ที่เปิดใจให้กับพลังงานของบทสวดอย่างจริงจัง มันไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นผลลัพธ์จากการฝึกจิตจนสามารถจับกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงได้ไวกว่าเดิม ยิ่งสวดในช่วงเวลาที่เรียกว่ามอมางองูคอควายลอลิงรอรือกอไก่สอฤษีทันทคาต เช่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หรือก่อนเริ่มกิจกรรมสำคัญ จิตที่สวดจะเหมือนเปิดช่องให้พลังแห่งการเริ่มต้นไหลเข้ามาได้ง่าย เป็นเหมือนการเป่าฝุ่นออกจากกระจก เพื่อให้เห็นทางข้างหน้าชัดเจนขึ้น เมื่อเห็นชัด เราย่อมกล้าเดิน และเมื่อกล้าเดิน โชคลาภก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่มันคือสิ่งที่เรากำลังเดินเข้าไปหาอย่างมั่นใจ อีกมิติที่ควรพูดถึงคือความสัมพันธ์ระหว่าง เสียง กับ สนามพลังจิต เสียงของบทสวดมนต์ไม่ว่าจะเบาหรือดัง หากออกมาจากจิตที่ตั้งมั่น จะก่อเกิดแรงสั่นสะเทือนในระดับที่ลึกกว่าความได้ยิน เสียงนั้นจะกระทบทั้งกาย จิต และสิ่งแวดล้อม เปรียบเหมือนการเคาะระฆังในหุบเขา แม้เสียงจะดับไป แต่คลื่นสะท้อนจะยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในอากาศ บทสวดก็เช่นกัน เมื่อสวดด้วยจิตแน่วแน่ พลังจิตนั้นจะสะท้อนกลับเข้ามาอย่างต่อเนื่องแม้หลังบทสวดจะจบไปแล้ว อีกจุดที่น่าสนใจคืออานิสงส์ที่ไม่ทันสังเกต บางครั้งเราสวดด้วยความหวังว่าจะมีโชคด้านการเงิน แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาอาจไม่ใช่ตัวเงินทันที แต่อาจเป็นการรอดพ้นจากการเสียเงิน หรือการไม่เจ็บป่วยที่ต้องเสียค่ารักษา หรือการมีสติไม่หลงกลมิจฉาชีพ สิ่งเหล่านี้อาจดูเงียบ แต่ล้วนเป็นโชคลาภที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบของภัยที่ไม่เกิด เป็นอานิสงส์ที่มาในรูปแบบของความสงบ และรอดพ้นมากกว่าความได้มาโดยตรง การสวดในบ้านยังมีผลต่อสนามพลังของสถานที่ บ้านที่มีบทสวดมนต์เป็นประจำจะรู้สึกเย็นกว่า สงบกว่า และมีชีวิตชีวาอย่างอธิบายไม่ได้ เพราะพลังจากบทสวดจะซึมซาบเข้าไปในผนัง พื้น และอากาศโดยรอบ คล้ายกับกลิ่นธูปที่ค่อยๆซึมไปในห้อง บ้านที่เคยมีปัญหาแรงปะทะทางอารมณ์ ทะเลาะกันบ่อย เมื่อมีการสวดมนต์สม่ำเสมอ บรรยากาศมักจะค่อยๆเปลี่ยน ความโกรธจะลดลง ความเข้าใจจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ในมิติของการสร้างเมตตาจิตผ่านบทสวด ยิ่งเราสวดบทที่เน้นการแผ่เมตตา หรือบทอุทิศบุญ จิตเราจะขยับจากความอยากได้มาเป็นความอยากให้ ซึ่งเป็นสภาวะจิตที่มีพลังสูงมาก เพราะในจิตต่อที่อยากให้ไม่มีความคับแคบ ไม่มีความกลัว และไม่มีความยึดมั่นในความขาด จิตเช่นนี้จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดทั้งคนดี โอกาสดี และทรัพยากรที่เหมาะสมเข้ามาโดยไม่ต้องไขว่คว้า และเมื่อฝึกจนถึงจุดที่สามารถสวดในใจโดยไม่ต้องเปล่งเสียง เราจะพบอีกชั้นของพลังคือ การภาวนาแบบไร้เสียง ซึ่งเข้าถึงจิตอย่างลึก คล้ายกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ในดินลึกที่อุดมไปด้วยน้ำและแร่ธาตุ บทสวดในใจที่สม่ำเสมอจะเปลี่ยนเป็นความคิดอัตโนมัติ และเมื่อจิตอยู่ในบทสวดแม้ได้สวดออกเสียง พลังนั้นจะทำงานตลอดเวลา เหมือนคาถาที่ไม่ต้องเสกสิ่งที่คนสวดมนต์ประจำจะพบคือความแม่นยำในการรับสัญญาณ
อีก
บางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนลางบอกเหตุ หรือคำสวดบางท่อนกลับมาดังในใจในเวลาสำคัญ หรือมีคำตอบบางอย่างโผล่ขึ้นมากลางใจ โดยไม่รู้ที่มา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เป็นเพราะจิตเริ่มเชื่อมต่อกับกุศลกรรมที่เราสร้างสะสม และรับรู้ได้เร็วต่อสิ่งที่กำลังจะมา ที่ลึกไปกว่านั้นอีกคือการสวดมนต์ที่แปรเปลี่ยนเป็นวิถีมากกว่าพิธี คือไม่ต้องมีเวลาหรือสถานที่ตายตัว แต่สามารถสวดได้ทุกที่ที่มีใจ ขณะเดิน ขณะรอรถ ขณะนั่งในที่เงียบๆ การมีบทสวดในจิตเสมอ จะเปลี่ยนพฤติกรรมจากภายใน ทำให้เกิดการระวังคำพูด ระวังการกระทำ และระวังแม้แต่ความคิด เพราะจิตจะเริ่มรู้ว่าทุกอย่างคือการสวด แม้แต่ชีวิตประจำวันก็กลายเป็นบทสวดบทใหญ่ ที่กำลังดำเนินไปในแต่ละลมหายใจ เมื่อเรามองบทสวดมนต์ตอนเช้าให้ลึกลงไปกว่ารูปแบบพิธีกรรม เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว มันคือเครื่องมือหนึ่งในการจัดระเบียบชีวิต โดยเริ่มจากการจัดระเบียบจิตก่อนเป็นอันดับแรก จิตที่เป็นระเบียบจะนำไปสู่ความคิดที่เป็นระบบ การกระทำที่มีทิศทาง และชีวิตที่ไม่สเปะสปะ คนที่มีวินัยในการสวดมนต์ทุกเช้าจึงมักพบว่าความบังเอิญดีๆ โอกาสที่ใช่ หรือคนที่เหมาะสมมักเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ ในทางจิตวิทยา การสวดมนต์อย่างมีสมาธิจะทำให้คลื่นสมองเข้าสู่ภาวะสมดุล กระตุ้นให้สมองส่วนหน้า prefrontal cortex ทำงานดีขึ้น ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจ ความเห็นอกเห็นใจ และการวางแผน ขณะที่สมองส่วนที่เกี่ยวกับความกลัวและความเครียดจะสงบลง เมื่อสวดบ่อยๆ สมองจะจำภาวะสงบนั้นเป็นจุดตั้งต้นของวัน ส่งผลให้เรารับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยจิตที่นิ่ง ไม่สะดุ้งไหว ไม่หลงไหล และไม่ท้อถอยง่าย หากมองในระดับพลังงาน การสวดมนต์คล้ายการทำความสะอาดคลื่นจิตให้ใส เหมือนการเปิดหน้าต่างห้องให้แสงเข้า สิ่งใดที่ควรมาก็จะมา สิ่งใดที่ควรไปก็จะไป โดยไม่ต้องออกแรงรั้งหรือผลักไส โชคลาภที่หลายคนตามหาไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่มักคือผลลัพธ์ของจิตที่พร้อม บทสวดจึงเปรียบเหมือนการฝึกจิตให้พร้อมรับสิ่งดีโดยไม่ต้องขอ บทสวดมนต์ตอนเช้าไม่ได้มีพลังเพราะถ้อยคำเท่านั้น แต่ทรงพลังเพราะเจตนาและความสม่ำเสมอของผู้สวด ยิ่งสวดด้วยจิตตั้งมั่น ยิ่งเกิดแรงสะท้อนกลับที่ดีทั้งทางพลังจิตพลังบุญและพลังปัญญา มันไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่คือการปลุกพลังชีวิตให้ตื่นขึ้น ทุกเช้า ทุกวัน เพื่อให้เราก้าวออกจากบ้านในสภาพของผู้พร้อมรับโชคมากกว่าแค่ผู้รอคอยโชค